ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสรุป Update นะครับ All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับผมซึ่งเกม All Star Tower Defense นะครับไม่ได้อัปเดตมาก็ค่อนข้างที่จะระยะหนึ่งแล้วนะนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเกมก็ได้ทำการอัปเดตแล้วเนาะซึ่งสำหรับตัวละครใหม่นะครับผมก็เรียกได้ว่ามากันเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ตามข้างล่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับผมนี่นะ ก็มานะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปไปทีละอย่างแล้วกันนะครับผมซึ่งผมอาจจะลืมในส่วนอ่าบางอัปเดตนะครับผมที่ผมอาจจะยังไม่รู้นะครับผมหรือว่าลืมไปนะครับผมทุกคนก็สามารถอ่าพิมพ์บอกกันได้เนาะนะครับมานะครับเรามาเริ่มสรุปอัปเดตกันเลยดีกว่าครับผมก็อย่างแรกนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นทางด้านของตัวละครใหม่นี่นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นทางด้านของอาคาสะนะครับผมที่ทำการเข้ามานะครับคิดว่าน่าจะชื่ออาคาสะนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่มี blessing นะครับผมแล้วก็ธาตุธาตุน้ำนะครับซึ่งส่วนตัวของอันเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะไว้รีวิวอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็ไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีตัวตู้วายนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะอันนี้ก็จะเป็นเมอร์ลินนะครับตอนนี้ยังเป็นเมอร์ลินนะครับซึ่งตู้ที่แล้วนะครับก็จะเป็นตัว sniper นะครับตัว sniper จะเป็นตัวนี้นะซึ่งสำหรับตัวนี้นะครับสามารถ evo เป็นหกดาวได้นะครับของที่ใช้ก็จะตามนี้เลยนะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับเป็นทางด้านของ Special Summon นะครับผมตอนนี้คุราปิก้านะครับผมก็มีอ่าร่างหกดาวแล้วนะครับแต่รู้สึกว่ามันน่าจะทำยากน่าดูเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็นทางด้านของตัวละครที่ rerun เข้ามานะครับก็จะมีอ่าโกโจแล้วก็คิซารุนะครับแล้วก็คิวกาเมะนะครับที่ต่อเวลานะครับแล้วก็มี อีจิอ่าลูฟี่นะครับผมตัวนี้ผมไม่รู้จักชื่อนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นอ่าอิจิโกะนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นคุราปิก้านะครับแล้วก็เพนนะครับแล้วก็พุชี่นะโอเคครับก็มีเท่านี้นะครับอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของออฟมาใหม่นะครับผมออฟมาใหม่ก็จะเป็นออฟนี้เลยนะครับนี่นะจะเป็นออฟอันนี้เดี๋ยวผมถอดให้ก่อนอ่ะนี่เลยนะครับเป็นออฟอันนี้นะครับซึ่งออฟอันนี้จะเป็นอ่าการบวกร้อย damage นะครับผมก็จะบวกให้กับนี่เลยนะครับตัวละครนี้นะครับซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับนี่เลยนะครับเมื่อเราใส่เข้าไปนะครับ damage ก็จะเพิ่มมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลยซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็จะรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของโทจินะครับผมโทจิร่างอ่าชุดขาวเอ่อชุดดำกับชุดขาวนะครับผมซึ่งวิธีการได้ของโทจินะครับผมเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ทุกคนใส่โค้ดนะครับผมซึ่งโค้ดนะครับผมก็จะมีด้วยกันทั้งหมดถึงสองโค้ดนะครับแล้วผมจะเอาไว้ในใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะก๊อปและเอาไปใส่กันได้เลยนะครับโอเคครับอย่างต่อไปก็จะมาที่อ่าทางด้านของ Adventure นะครับจะมี Challenge ใหม่นะครับอ่านะครับสำหรับของ Challenge นะครับก็จะเป็นอ่านี่เลยนะครับ Sniper นะครับ Sniper Rate ก็จะเป็นทางด้านของของ Evo นะครับของตัวนี้นะครับก็ใช้ทั้งหมดห้าอันนะครับผมโอเคนะก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ Adventure นะครับก็จะมีเพิ่มอ่าโซนมาใหม่นี่ครับผมอันนี้เลยนะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะนี่ครับ ซึ่งโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่เราสามารถนี่เลยนะครับเป็นโซนนี้นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันสามารถใช้เทพเงาได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ลองนะครับผมก็ ใครที่ลองแล้วก็สามารถบอกได้นะครับผมนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดนะครับที่เราสามารถใช้ได้เนาะแล้วก็เรื่องของอีเวนต์นะครับผมก็ได้ทำการเอาอีเวนต์วาเลนไทน์ออกไปแล้วนะครับผมนะก็อีเวนต์แต่ละอีเวนต์นะครับที่จัดขึ้นมานะครับตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งเห็นหรือว่ามันเพิ่งทำเข้ามานะครับก็จะเป็นด้านของตัว trade นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวจากวาเลนไทน์นะครับผมสามารถ trade ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาเคโนะนะครับผมก็ trade ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้จักชื่อนะครับมันเลเซเบอร์นะครับก็ trade ได้นะครับยามาโตะนะครับก็ trade ได้นะครับ trade ได้ทั้งห้าดาวแล้วก็หกดาวเลยนะอ่านี่ครับผมก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับโอนินะครับ trade ได้นะครับห้าดาวหกดาวก็ trade ได้นะครับโอเคนะครับประมาณนี้ก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่หาจากตู้แซดนะอันนี้ผมบอกก่อนนะครับสำหรับใครที่สงสัยเนาะก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ติดพิษด้วยนะครับผมติดอ่าติดพิษนะครับเจ็ดครั้งนะครับในยี่สิบเอ็ดวินะก็จะมี skill กดด้วยนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับสำหรับรีวิวผมจะไว้รีวิวในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ